สวัสดีครับ ผมคือ Einstein17 วันนี้ ผมจะมารีวิวโปรแกรมแปลกๆนะครับ ก็คือ จะทดสอบว่าคุณเป็นโรคตาบอดสีหรือเปล่านะครับ วิธีง่ายๆ คุณก็แค่ใส่เลขตามที่มันเขียนไว้ คุณมองเห็นอะไรไม่รู้ผมมองเป็น29 29 29โอเค อันนี้ ผมก็มองเป็นเลข อะไรอะ จะไปรู้ไหมเนี่ย มันมี15กับ17อะสงสัยว่าผมจะเป็นโรคตาบอดสี คุณมองเห็นเป็นเลขอะไรครับ
77
ควรจะเป็น17นะครับ โอเคนะครับ อันนี้
ต่อไป พิมพ์มั่วๆไปก็ได้
ครับ ผมจะเอาเลขนี่ครับ
โอเคทดสอบ
เลขนี่ครับ อะไรอะไรก็ได้ครับ ดีมากครับ โอเค ดีมากครับ เมื่อไหร่จะมา โอเคครับ ได้
Liquid generation.
<laughs>
<laughs> ลองดูดิ